วันนี้เราจะมาเล่น เกมที่ผมก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันเนาะ ช่างมันเถอะ ถือว่าเป็นเกมคนไทยสร้างแล้วกัน นะผม เล่นนานอยู่ เต็มบอกบล็อกได้ไหมเนี่ย มา มาเลยมาเลยอ๋อ killer ในเกมนี้ ฟาร์มตังค์ง่ายมาก อืม สามบล็อกบล็อกต่อไปก็ได้แล้วมั้ง โอ้บล็อกผัดอ้า รู้สึกน่าอ่านมากเลย แบบคนไทยสร้างก็ไม่กดเปิดตัวไม่ได้หัวนะทุกคน ก็ไม่เท่าไหร่ ก็นะคนไทย คนไทยแล้วนะนี่ประเทศไทยนะทุกคนสตัน อืม ลื่นนะสิท่า นี่นี่นี่อ้าย เรื่องผมเหลือเก้าสิบเนาะ จะเพื่อนแพ้ก็แพ้แบ็คแมน หนีเร็วทุกคนเลยช่วยป้องกันไว้เพราะเรามี step การเล่นหมดโคตรสเคน ถ้าเกมนี้โคตรจะ hitbox ไปอ่ะเห็นไหม hitbox hitbox อันอย่างใหญ่เลยทุกคน เกมเกมนี้อะไรก็วิ่งเร็ว โอ้เจมิด วัดเจมิดก็เจมิด วิ่ง วิ่ง วิ่งไป อืม ไอสันโอทีซี เออเย้ โอ้ hitbox hitbox ลองตัดแป๊บนึงนะ เวลามันเยอะเกินเดี๋ยวค่อยเจอกันโอเคผมกลับมาแล้ว นะ แล้วเมื่อกี้ผมตัดมาเมื่อกี้เลยคือผมได้วิธีในการตัดเนาะ แน่นอนเถอะเกมนี้เพิ่ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ยเจออะไรวะ นี่แมว เก็บ นักค่ะ อืม milestone สามแล้วมีเนี่ย milestone เกมนี้ขึ้นอย่างง่ายเลยทุกคนฟันก็ได้มา แค่ฟันทีเดียวก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เป็นพัน เนี่ย hitbox ของคนเราโคตรน้อย hitbox ไอ้พวกนี้โคตรโหด เออใช่แล้ว Forsaken เขาอัปเดตตัวพิเศษมา มันเป็นตัวแบบค้างคาวอ่ะแต่มัน skill โคตรโหดอ่ะแป๊บเดียวผมตายเลยอ่ะ เหมือน The Spectre อ่ะทุกคน มาเรามาดูวิธีการปัดไฟในเกมกัน นี่ ลากมา ง่ายๆนะ แค่บางอันจะประมาณประมาณ ยิ่งถ้าใครตัดเล็บมาเล่นมือไออันนี้นะบอกเลยไม่รอด เจ็บมือมาก ผมเนี่ยแหละหนึ่งลาย
ถ้าใส่นมเล็กจิ้มเข้าไป
แล้วหนึ่งผมจะตาย อ้าว นี่ก็เป็นหนึ่งทางแล้วนะผมขอตัดต่อรอบที่สอง ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วตาต่อไปค่ะ <gasps> ผมเอง เดี๋ยวตาต่อไป มากลับมาละ ตาต่อไปตาผมเอง <laughs> แล้วผมใช้เจฟเดอะคิลเลอร์ ในสตูนสอง ก็ดูสลีซิกมา มา ไปเป็นสักที ก็ดูสิ
Surprise! Got you now!
เห็นไหมแป๊บเดียว มาแล้วได้มาสโตนละ เลย มีคอนมันโหดจัง ฮะ ว้า พี่บล็อก พี่บล็อกวีละ อืม พี่ป๊อก What the heck? What a hitbox bro? เฟย ผมไล่เบคอนมาโมงเลย ปล่อยไปเถอะขอร้อง มันจะโหดอะไรขนาดนี้นะ เออตายสักที โอ้โคตรยากเลย
Yeah. Oh. Surprise.
ผมเริ่มรำคาญแล้วนะ เฮ้ย จริงดิ โอเคอันเบคอนก็ได้ ไข่สูง เละ เร็วชะมัด กดเตแม่ผมแพ้แน่เลย
Got you now.
เอาลาดแมน เฮ้ยมาสโตนสาม
Yahoo!
Yahoo!
โอ้แพ้อะไรอ่ะ ช่างมัน งั้นก็ขอเพียงเท่านี้นะทุกคนผมมีคลิปของเกมนี้มากผมไม่คิดว่าเขาอะไรที่ไหนที่ต่างช่างมันแบบคนใดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมให้สามขึ้นเต็มสิบบายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย.